นะออกมาดูวิวข้างนอกดีกว่า เอียนกับลูคัส ลูคัสหลับอยู่เอียนขี้เกียจมาเดินสงสัยหนาว นี่ก็ใส่แบบเสื้อ เสื้อหนาวมานิดหน่อย อุ้ยคือดี ดีมาก <laughs> ดีมากอยากอยู่ต่อ นี่มาดูวิว มาดูวิวทุกคน โอ้ my god สวยสุดๆ ที่สุด ที่สุดเลย มาดูตรงหน้าผาหน่อยดีกว่า ตรงหน้าผานะจ๊ะ ฉันไม่ไปใกล้หรอกนะจ๊ะ เพราะฉันกลัว ทุกคน Good morning. How are you today? นี่กำลังไปเช็คเอาท์นะทุกคน เป็นแบบ campground ใครที่มีรถเนาะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าใครกางเต็นท์ก็ไปตรงนี้ได้ คือการมาเที่ยวครั้งนี้ตั้งแต่มีลูกอ่ะ เวลามาเที่ยวก็คือแผนทุกอย่างก็คือเปลี่ยนก็คือแบบมาเที่ยวแต่ก็แบบไม่ได้บอกว่าเร่งรัดจะไปนู่นไปนี่หรือตื่นเช้าอะไรมาก วิ thank you ค่ะคุณพ่อ
Um, I can plug it in for you.
Back here for a while. It's better off back here than here because there's no one comes back.
นี่เหมือนเป็นคาเฟ่เล็กๆอืมเมื่อวานก็พามาดูแล้วเนาะแต่วันนี้พามาดูอีก เพราะว่าเราจะซื้อน้ำนี่ มีน้ำ มีแซนด์วิช อะไรแบบเนี้ยมีของเล่นกรุบกริบ มีเบียร์ขายจ้าเอ๋จ้าเอ๋ก็ check out จากที่พักเรียบร้อยแล้วเราเรากำลังจะไปอ่า Looking Glass Fall น้ำตกที่อยู่แบบใกล้ๆกับถนนเลยทุกคนคือมันไม่ได้ hiking รุนแรงมากเพราะเราแบบว่ามีลูกใช่ไหมครั้งนี้มาคือมีลูกละมาเที่ยว <laughs> เราก็อาจจะเขาบอกว่า
Cool little
ให้เข็นรถเข็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอาลูกแบบว่า carry แบบว่ากับกับตัวเราอย่างเงี้ยก็ได้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหนแต่ว่า อ่าดูในวิดีโออื่นอย่างเงี้ยก็ก็สวยอยู่นะเออคือแบบไม่ได้ hiking รุนแรงแต่น้ำตกคือแบบเออก็โอเคอยู่ในระดับที่แบบว่าสวยอยู่ ก็ที่พักไป Looking Glass ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีก็ไม่ได้แบบว่าไกลมากนะทุกคน ตอนนี้ก็ฝนตกละ เมื่อวานฝนก็ตก วันนี้ฝนก็ตก แต่ก็ตกแบบปรอยๆอยู่ ก็เลยแบบรีบไปอะไรที่แบบว่าไกลๆก่อน เดี๋ยวไปดูกันว่าสวยขนาดไหนนะจ๊ะ วันนี้เป็นธีมแบบว่าธีม jungle วันนี้เขียวๆ brown ๆนะ เขียวๆ brown ๆประมาณนี้ เขียวๆ green green brown brown น้ำตาล ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ Hi No No โอเค สวยมากทุกคน มันเลิศ ก็มาอยู่ที่ Slide Rock Fall ก็คือแบบไฮไลท์ก็คือเขาจะมีหินใหญ่ๆ ใช่ไหมก็จะมีน้ำตกอย่างเงี้ย คนก็แบบว่าจะจะนิยมแบบเหมือนสไลด์ลงมาแล้วก็จะลงมาที่น้ำตกอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้เขาบอกว่ามันอันตรายถ้าจะสไลด์อ่ะ ซึ่งเราไม่สามารถสไลด์อยู่แล้ว เราแค่เดินไปชมวิว นี่เอียนก็จัดการลูก carry ลูกเรียบร้อย <laughs> วิถีชีวิตของฉันนะทุกคนมีลูกมันก็ไม่ได้ว่าจะหยุดเราให้แบบว่าท่องเที่ยวได้ ถ้าเราจะเที่ยวเราต้องได้เที่ยวทุกคนเห็นไหมนะใครจะไปรู้ว่าเออมีลูกแล้วจะพาลูกขึ้นเขาลงห้วยนะ ดูนะเออ เดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ หืม ลูคัส จ้าเอ๋
And baby sleeping.
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่า Black Mountain เป็นแบบ town เล็กๆ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย ห่างจาก Asheville ประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีได้ เราลงมาจากเขาแล้วเราแวะมากินที่ บี บี คิว เป็นร้านบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ย ออกแนว country country ดี Look at what you eating. อาหารไทยด้วยนะ Thai basil น่ารักอยู่ นี่กำลังหาที่จอดรถอยู่ ตอนนี้เรามาเดินเล่น อันนี้ก็เป็นร้านขายมือสอง น่ารักมากเลย คือแนวหนึ่งเลยอย่างเงี้ย แนวฮิปปี้ฮิปปี้
You know, I have cats, but I had chickens. They were feral cats that got babies. That they chew.
เออ kitty cat is so cute baby.
They picked the Mexican restaurant dumpster right out.
มาก so cute. เมืองเขาน่ารักนะ แบบมีงาน art เยอะอ่ะ Yeah. คือเอารถเข็นเข้าไปกลัวลูคัสแบบไปจับของเขามากเลย <laughs> จับของเขาตกไม่ใช่อะไรหรอก So cute. เข้ามาร้านหนังสือ เป็นร้านหนังสือ เป็นอ่าที่ขายกาแฟด้วย น่ารัก จะเดินทางกลับเข้าไป Asheville แต่คือตอนแรกว่าเออ จะกลับไป Asheville ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วจ้ะ <laughs> ห้าโมงกว่าแล้วจ้ากลับไปเข้าโรงแรมเช็คอินเนาะ late สุดๆ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราไม่ได้แบบว่าเร่งรัดอะไรนักหนา ก็ เที่ยวตามสบายไม่ได้เร่งอะไรเนาะ ก็น่ารักนะแบบ Black Mountain อะไรอย่างเงี้ย เมืองเขาก็เล็กเล็กเล็กแต่เขาก็แบบมีงาน art มีของแบบ เขาเรียกว่าไงนะของงานพวกงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ย น่ารักบ้านบ้านเมืองเขาก็น่ารักอ่ะ เออ เป็นแบบ เป็นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วิวข้างหลังก็แบบว่าข้างหลังนู่น ก็เป็นภูเขา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูวิวนะ คือแบบวิวเหมือนภูเขาประหนึ่งว่าอยู่เชียงใหม่เชียงราย เห็นไหมทุกคน เห็นปะ คือแบบสุดๆ มันคือสุดๆ ชื่นใจสุดๆ มาเที่ยว workation ครั้งนี้ งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ Asheville เลยนะ โอ้ เสร็จแล้วนี่ออกมาเดินเล่น ตรง downtown ดูเมือง